ครับ สวัสดีครับ ช้าไปนิดนึงนะครับสำหรับ ชุดชักเลี้ยวนะครับ เวอร์ชั่นใหม่ นะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับมีทั้งหมด3สีนะครับ สีขาวสีส้มสีดำนะครับอุปกรณ์มาครบชุดเลยนะครับ ครับสำหรับงาน DIY นะครับ ก็สามารถใส่ได้ ตามนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ ดัดแปลงนะครับสำหรับ สายนักแปลงนะครับนักโมเล่นนะครับ3สีนะฮะอันนี้จะเป็นสีขาวนะครับ ครับอันนี้จะเป็นสีส้มนะครับ อันนี้แขนลิงก์สีดำนะครับ